ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ดวงชะตาโดยรวมของคุณในวันนี้นั้น ถือว่าเป็นวันแห่งการสื่อสาร และความคิดสร้างสรรค์ครับพลังงานของวันพุธในวันนี้ส่งเสริมความคล่องแคล่ว ในการสื่อสารและการเจรจาต่อรอง และการคิดค้นไอเดียใหม่ๆ เป็นวันที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการพบปะผู้คนการนำเสนอผลงาน หรือการทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และปฏิภาณไหวพริบ ด้านการงาน วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการทำงานที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสารและการเจรจาหากคุณมีนัดหมายเจรจาธุรกิจนำเสนอโครงการ หรือติดต่อประสานงานกับผู้อื่นวันนี้ จะเป็นวันที่คุณสามารถทำได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จสำหรับผู้ที่ทำงานด้านการขายการตลาด หรือประชาสัมพันธ์วันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าหรือขยายฐานลูกค้าใหม่ๆอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการพูดจาที่ตรงไปตรงมาเกินไป อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับผู้อื่นได้ ด้านการเงิน ดวงการเงินของคุณในวันนี้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนจากการทำงาน หรือได้รับข้อเสนอทางการเงินที่น่าสนใจหากคุณมีแผนการทางการเงินที่ต้องการนำเสนอ หรือต้องการเจรจาเรื่องผลประโยชน์วันนี้เป็นวันที่ดี ที่จะเริ่มต้นดำเนินการอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการสื่อสารอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ของคุณในวันนี้สดใส และมีการสื่อสารที่ดีคุณและคนรักจะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างเปิดเผย และมีความเข้าใจกันมากขึ้น สำหรับคนโสดวันนี้เป็นวันที่เสน่ห์ของคุณอยู่ที่คำพูดและการแสดงออก มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจผ่านการพูดคุย หรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมลองเปิดใจ และใช้คำพูดที่น่าฟังในการสร้างความประทับใจครับ ด้านสุขภาพ สุขภาพร่างกายและจิตใจของคุณในวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และมีพลังอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอเนื่องจากการสื่อสารและกิจกรรมทางสังคม อาจจะทำให้คุณใช้พลังงานมาก ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ และดูแลสุขภาพกายใจให้สมดุล ฤกษ์ดีประจำวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ฤกษ์ดีประจำวันมีดังนี้ครับ ช่วงเช้า ตั้งแต่เวลา 6:05 น.ถึง 8:35 น.เป็นราชาฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ส่งเสริมอำนาจบารมีความเป็นผู้นำความน่าเคารพเหมาะสำหรับการเริ่มต้นงานที่ต้องการความก้าวหน้า การสมัครงานการเข้าพบผู้ใหญ่ เพื่อขอความช่วยเหลือ หรือการเจรจาธุรกิจที่ต้องการความเป็นทางการหากคุณมีนัดหมายสำคัญที่ต้องการความน่าเชื่อถือช่วงเวลานี้เป็นฤกษ์ดีที่จะช่วยเสริมสง่าราศีของคุณได้ครับ ช่วงบ่าย ตั้งแต่เวลา 13:05 น.ถึง 15:35 น.เป็นมหัทโนฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ส่งเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จเหมาะสำหรับการทำการมงคลเกี่ยวกับการเงินการค้าการลงทุนการเจรจาธุรกิจ หรือการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ หากคุณมีแผนการทางการเงินที่ต้องการลงมือทำหรือต้องการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ช่วงเวลา นี้เป็นฤกษ์ดีที่จะช่วยส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จครับ ช่วงเย็น ตั้งแต่เวลา 17:35 น.ถึง 20:05 น.เป็นเทวีฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ส่งเสริมเสน่ห์ความสง่างามความเป็นสิริมงคลเหมาะสำหรับการเริ่มต้นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามความรักความสัมพันธ์การพบปะผู้คนหรือการเจรจาต่อรองที่ต้องการความนุ่มนวลหากคุณมีนัดหมายสำคัญที่ต้องการสร้างความประทับใจหรือต้องการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีช่วงเวลานี้เป็นฤกษ์ดีที่จะช่วยเสริมเสน่ห์และความน่าดึงดูดของคุณครับสีมงคลและสีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับผู้เกิดวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 สีมงคล สีเขียว เป็นสีประจำวันพุธและเป็นสีที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ความเจริญงอมความผ่อนคลายและความสบายใจการสวมใส่เสื้อผ้าสีเขียวหรือใช้ของใช้สีเขียวในวันนี้จะช่วยเสริมพลังบวกในด้านจิตใจและความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้เป็นอย่างดี สีขาวสีเทาเป็นสีที่แสดงถึงความบริสุทธิ์ความสะอาดความเรียบง่ายความเป็นกลางและความน่าเชื่อถือการใช้สีขาวหรือสีเทาจะช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือในการสื่อสารและความชัดเจนในการเจรจาของคุณ สีฟ้าสีน้ำเงินเป็นสีที่แสดงถึงความสงบความเยือกเย็นความคิดสร้างสรรค์และสติปัญญาการใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินจะช่วยเสริมสร้างสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานของคุณ สีที่ควรหลีกเลี่ยง สีชมพูตามหลักโหราศาสตร์ไทยสีชมพูเป็นสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกกับคนเกิดวันพุธกลางวันเกิดช่วงเช้าถึงเย็นการใช้สีชมพูในวันนี้อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับผู้อื่นหรือมีอุปสรรคในการสื่อสารได้หากเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงการใช้สีชมพูในวันนี้ครับสีส้มสีทองสำหรับผู้เกิดวันพุธกลางคืนเกิดช่วงเย็นถึงเช้าสีส้มและสีทองอาจจะไม่เป็นมงคลเท่าที่ควรควรพิจารณาใช้สีอื่นที่แนะนำมากกว่าคำแนะนำเพิ่มเติม ใช้คำพูดเชิงบวกวันนี้เป็นวันที่พลังของการสื่อสารโดดเด่นลองใช้คำพูดที่สร้างสรรค์และเป็นบวกในการพูดคุยกับผู้อื่นการใช้ภาษาที่ดีจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและนำพาความสำเร็จมาสู่คุณ เปิดรับไอเดียใหม่ๆวันนี้เป็นวันที่เหมาะสำหรับการระดมสมองและการคิดค้นไอเดียใหม่ๆลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและมองหาวิธีการใหม่ๆในการทำงานหรือแก้ไขปัญหาดูแลสุขภาพเสียงหากวันนี้คุณต้องใช้เสียงในการสื่อสารมากเป็นพิเศษควรดูแลสุขภาพเสียงให้ดีดื่มน้ำมากๆและหลีกเลี่ยงการใช้เสียงมากเกินไปเพื่อป้องกันเสียงแหบแห้งหรือเจ็บคอ หมายเหตุการทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่นการกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อมและดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร